รู้เรื่องบ้างว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นเราประมาณอายุ 20 ต้นๆปะ
ไม่ 20 นิดๆใช่
ใช่ 20 ต้นๆ แล้วก็ คือมัน มีการโปรโมทสินค้า
ใช่ครับ
ก็คือรองเท้า
ใช่
อย่าพูดแบรนด์อย่าพูดแบรนด์
ไม่พูดไม่พูดแต่ว่าเชื่อมึงเชื่อไหมว่าหลังจากวันที่เราทะเลาะกันอ่ะกูไม่ใส่แบรนด์อันนั้นอีกเลย
จริงเหรอ
จริงสักพักหนึ่งเลยอ่ะ
ก็มันเป็นการส่งรองเท้ามาให้ผมทั้งสองคนนะครับ ก็เป็นแรนดอมส่งมา ซึ่งคู่ที่กวินได้ไปเป็นคู่ที่ผมอยากได้ แล้วผมก็เลยถามโทรไปถามว่า เฮ้ย มึงแลกรองเท้ากับกูไหม ซึ่งมึงตอบว่า
ไม่ได้
<laughs>
ของกู เรื่องไร้สาระมากเลยครับ
ใช่ใช่แล้วก็แบบทะเลาะกันในโทรศัพท์อะไรเงี้ย
แต่ว่า มันคือ
แต่เดี๋ยวเอาจริงๆ
แต่ อ่ะ
เธอเสียใจกันใช่ไหมที่ไม่ได้รองเท้าที่ได้ แต่คนที่ควรจะเสียใจสุดคือป๊อปปี้หรือเปล่า
ทำไม
เพราะว่า
เขาส่งมาให้แค่เธอสองคนฉันไม่ได้ค่ะ
ไม้มันเป็นรองเท้าผู้ชาย
ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> นั่นแหละมันก็เกิดทะเลาะกันผ่านโทรศัพท์
อ่ะมึงเล่าเลย
ใช่มันก็แค่ทะเลาะกันผ่าน
อืม
เล่าเลยเพื่อนจ๋า
โทรศัพท์แล้วเราก็ไม่ได้คุยกันหลายปีมาก จนกลับมาอีกทีหนึ่งก็คือกวินมีครอบครัวแล้วนะครับผม
ใช่มีลูกแล้ว
เป็นครอบครัวที่น่ารักมาก